ดูข้อ 7 นะครับนะที่แบบรูปนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับนะ บล็อก 1 8 ข้างล่างมากกว่า 5 นะครับ แต่ว่าพอบล็อก 2 อันนี้ 7 ด้านบนจะมาก พอบล็อก 3 ด้านล่างจะมากนะครับนะในนี้ครูเขียนว่าด้านล่างมาก ด้านบนมาก บล็อก 3 ด้านล่างมาก ด้าน บนมากบล็อก 4 นะครับ เพราะฉะนั้นบล็อกที่เป็นคำตอบบล็อกสุดท้ายนะครับนะ ก็สันนิษฐานว่าเนี่ยตัวนี้นะครับข้างล่างก็จะมากนะครับด้านล่างนี้นะครับนะแล้วก็เรามองได้หลองแบบอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับก็คือ 5 กับ 8 ต่างกันอยู่ 3 10 กับ 7 ต่างกันอยู่ 3 10 กับ 13 ต่างกันอยู่ 3 17 กับ 14 ต่างกันอยู่ 3เห็นไหมทุกบล็อกต่างกันอยู่ 3 หมดเลยนะครับ ต่างกัน 3 นะครับนะทีนี้ พอมองลำดับนะครับนะจับในแนวเส้นทะแยงนะครับนะจับได้ในแนวเส้นทะแยงว่า เส้นสีเขียวเห็นไหม5 มา 7 มันบวก 2 7 ทะแยงขึ้นไปอีกนะครับบวก 3 กลายเป็น 10 10 บวก 4 กลายเป็น 14 เพราะฉะนั้นเราได้รูปแบบได้แพทเทิร์นแล้วนะครับนะ14 เพราะฉะนั้นบวก 5 นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น 19 นะครับนะ เนี่ยคอควาย เริ่มจะถูกแล้วนะครับนะเอาลองดูเพื่อความแน่นอนนะครับนะเส้นสีชมพูข้างล่างตรงนี้ 8 ไป 10 10 มา 13 8 บวก 2 ได้ 10 นะครับ 10 บวก 3แล้วก็ 13 นี่บวก 4 นี่บวก 5 โอเคตรงนะครับ 17 บวก 5 นะครับ17 บวก 5 นะครับไม่ใช่คูณ5บวก 5 ก็เป็น 22 นะครับ ก็ถูกต้องนะครับข้อคอควายนะครับนะเพราะฉะนั้นพยายามสังเกตแล้วก็ดูแบบรูปให้ออกนะครับ